Pre-order สิทธิ์ขั้นสูงมาใหม่แล้วนะครับ เพียงแค่ซื้อสิทธิ์ขั้นสูงล่วงหน้าวันนี้ในราคา หนึ่งพัน เพชรก็จะได้รับรางวัลสุดพิเศษนะครับ เป็น skin ปืนฮิวแบบสุดเท่ตัวนี้เลยนะครับผม สิทธิ์ขั้นสูงล่วงหน้าเนี่ยก็เปิดให้ซื้อ สอง วันนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ ในส่วนของตู้ Lucky Royale นะครับก็มีกิจกรรมมาใหม่นะครับเป็นกิจกรรมดินแดนอสูรกายนะครับภายในตู้เนี่ยก็จะมีชุดเวนอมชุดเดอะสตาร์วาชั่นนะครับแล้วก็ยังมี skin ปืน เอ็ม โฟร์ นะครับแบบถาวรนะตัวนี้นะครับบวก
Okay.
damage แล้วก็บวกอัตราการยิงนะครับเด็ดมาก ถ้าเกิดว่าใครอยากเป็นเจ้าของนะครับก็สามารถสุ่มได้ที่ตู้ Lucky Royale นะครับกิจกรรมนี้ก็สิ้นสุดวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับผม มาในส่วนของสายฟรีกันบ้างนะครับเพียงแค่แชร์กิจกรรมหน้าเพจ Facebook ของ Garena Free Fire นะครับรวมปลดล็อกไอเทมสุด rare นะครับเพื่อรับ skin ปืนถาวรนะทุกคนนะถ้าไลค์คอมเมนต์แชร์ครบ ห้าหมื่น นะครับก็จะได้รับกล่องสุ่ม skin ปืน ยู เอ็ม พี นะครับผมนะตัวนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าไลค์คอมเมนต์แชร์ครบ หนึ่งแสน คนเนี่ยก็จะได้รับแบบถาวรไปเลยนะครับกิจกรรมนี้ก็สิ้นสุดวันที่ สอง กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับ เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับช่วงนี้ จี เอ็ม ก็แจกของฟรีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดหรือว่า skin ปืนนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางการเล่นนะครับสำหรับสายฟรีนะฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวละครกันก่อนนะครับตัวละครเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นแอนดูหรือว่าเคลลี่นะครับใครชอบใช้ตัวละครผู้ชายเนี่ยก็ใช้เป็นแอนดูนะครับส่วนผู้หญิงก็ใช้เป็นเคลลี่แล้วกันนะครับผมนะส่วนช่อง
Okay.
skill นะครับตัวแรกนะถ้าเกิดว่าใครใช้แอนดูเนี่ยก็ใช้ skill ของเคลลี่ผสมไปด้วยนะครับช่องที่สองนะครับผมแนะนำเป็นจอมกินแหลกนะครับของแม็กซิมนั่นเองนะครับผมนะแล้วช่องที่สามนะครับก็แนะนำเป็นสังหารคลั่งนะครับผมของมิเกลนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นเคลลี่เนี่ยเราก็ใส่
Okay.
skill ของแอนดูเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะทั้งสี่ skill นะครับสามารถเปิดได้ที่ตู้ Lucky Royale นะครับที่ใช้ทองเปิดนะทุกคนนะนี่มีแม็กซิมนะครับมีมิเกลแล้วก็มีเคลลี่นะครับมีครบเลยอ่าเป็นสายฟรีทั้งนั้นนะครับผมแล้วในส่วนของ skin ปืนนะครับผมนะผมแนะนำให้ใช้ปืน เอ เค นะครับ เอ เค เนี่ยมันไม่มี skin ปืนใช่ไหมแต่ว่ามันก็เจาะเกราะดีนะครับ เอ เค ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะไม่ใช้ skin ปืนแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าผมจะเลิกเล่นในเกมนะครับแล้วก็นี่ครับ เอ็ม พี ไฟว์ ตัวนี้นะครับ จี เอ็ม เพิ่งแจกนะล่าสุดเลยนะครับจากกิจกรรมดูโปรลีกนะครับแล้วก็อีกหนึ่งปืนนะครับคือปืนสกานะครับแต่ว่า จี เอ็ม ได้แจกนะครับสกาท็อปเกมเมอร์นะตั้งนานแล้วนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับสำหรับสายฟรีนะโอเคแล้วก็อีกหนึ่งอันนะครับที่เขาแจกพร้อมกันเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น เอ็ม พี สี่สิบ นะครับโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับแล้วก็แนะนำแนวทางการเล่นสำหรับสายฟรีนะครับไปในโหมด rank สี่ต่อหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เอาเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางการเล่นนะครับแล้วก็สไตล์การเล่นของสายฟรีนะครับผมที่จะสามารถสู้กับสายเติมได้อย่างสูสีนะครับผม skill ตัวละครแล้วก็ skin ปืนนะครับผมก็ได้แนะนำต้นคลิปไปแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางการเล่นนะครับแล้วก็แนวทางการเดินเกมนะครับสำหรับสายฟรีนะทำยังไงถึงจะสู้กับสายเติมได้นะครับผมแล้วก็ อ่าใกล้เคียงที่หนึ่งมากที่สุดนะครับโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปลงที่เมืองเดือดกันเลยนะครับวันนี้ผมก็มาในโหมด rank สี่ต่อหนึ่งนะครับก็ค่อนข้างที่จะสู้ยากนิดนึงนะครับสำหรับปืนที่ จี เอ็ม แจกเนาะแล้วก็ปืนแบบไม่มี skin นะครับที่ผมใช้แต่ต้นเกมขอใช้ก่อนละกัน เอ็ม หกสิบ มาเอามีตัวลอยอยู่บนฟ้า อื้อหือยิงไม่โดนโดนไปสองเม็ดฮะเดี๋ยวปล่อยมันก่อนนะครับเดี๋ยวขอหาเสบียงก่อนทุกคนตอนนี้ของเรายังไม่พร้อมนะครับโอเคได้เกาะสองมามีตัวยิงด้านขวานะครับเอานั่นไงยืนอยู่ สับยิงไปเอาวิ่งวิ่งตีนแตกวิ่งไปไหนไม่รู้นะฮะปล่อยมันก่อน ขอหาปืนชาร์จก่อนเอาโอเคเจอทอมสันนะครับอุ้ยมีตัวมา
Okay.
มีตัวมาท่านผู้ชมยิงไม่โดน เราเสียเปรียบนะครับเราอยู่ด้านล่างนะ ยิงไม่โดนอีกขอตั้งหลักแป๊บหนึ่ง มาฮะขอดักตรงนี้แล้วกันมีเสียงมาแล้วมาแล้ว อือหือจุกก่อน ยังไงล่ะเรียบร้อยนะครับน็อกไปแม็กมันหมดนะฮะโอเค โอ้มีตัวยิงฮะตอนนี้เลือดเราไม่เต็มนะครับเราขอใช้ Inhaler ก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะครับ โอเคได้เป็น เอ ดับเบิลยู มานะครับมีตัวยิงด้านขวามือ อยู่ในห้องฮะท่านผู้ชมฮะ ออกมาดิ ออกมาหัวแตกนะ หัวแตกนะเรียบร้อยโอเค ล่วงไปหนึ่งนะครับผมในบ้าน ซ้ำไปเลยโอเคครับ น่าจะมีเพื่อนมันวิ่งมานะท่านผู้ชม เอานั่นไงมาแล้วมาแล้วลูกสองฮะขอใช้ ลูกสองก่อนละกันโอเคครับผม น่าจะมีเพื่อนอีกนะครับเดี๋ยวขอพันยาแป๊บหนึ่ง ซ้ำเลยยิงไม่ค่อยโดน ลูกซองตัวนี้ผมก็ไม่แนะนำนะถ้าเกิดว่าไม่มี skin เอามีแม็กตัว มีมาอีกตัวหนึ่งโอเคเรียบร้อยนะครับ skin ปืนนะครับที่ จี เอ็ม แจกเนี่ยก็จะมีสกานะครับผมนะ Top Gamer เอ็ม พี ศูนย์ นะครับผมแล้วก็อ่าเป็น เอ็ม พี ไฟว์ นะครับที่อ่า skin รัวๆนะครับบวกอัตราการยิงอ่ะโคตรเด็ดนะครับตัวนี้นะผมบอกเลยยิ่งมีของแต่งด้วยเนี่ยโคตรโกงนะครับโอเคตอนนี้ผมก็เจออ่า เอ เค แล้วนะครับเดี๋ยวหยิบ เอ เค มาใช้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวหาสกาเล่นนะครับสกา Top Gamer นะเป็นตัวที่ จี เอ็ม แจกตั้งนานแล้วนะครับสายฟรีกับสายเติมเนี่ยทุกคนสายฟรีก็สู้สายเติมยากอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าวัดกันแบบว่าระยะต่อระยะเลยนะครับวัดกันตัวต่อตัวเนี่ยยังไงก็สู้สายเติมยากอยู่แล้วนะครับเพราะว่า skin ปืนเขาดีกว่านะครับยิงแรงกว่าถ้าเราไปยืนวัดกับเขาเราก็อาจจะเสียเปรียบเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะครับระวังตัวให้มากที่สุดนะครับผมนะตรงไหนที่เราแบบว่าเสียเปรียบเนี่ยเราก็หลบเลยนะครับเราหลบเข้าที่กำบังเลยยิงหลบยิงหลบนะครับอย่าไปยืนวัดนะถ้ายืนวัดเนี่ยเราเสียเปรียบแน่นอนนะครับสไตล์การเดินเกมนะครับสำหรับคนที่ชอบล่าหาคนนะครับตรงนี้ก็หาคนได้นะทุกคนแต่ว่าเราต้องระวังนะครับเราต้องมองคนให้รอบคอบนะครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบว่าวิ่งมั่วแบบเนี้ยเราอาจจะโดนหลอยก่อนได้นะครับเราก็อาจจะเสียเปรียบนะครับเพราะว่าปืนศัตรูเนี่ยมีแรงกว่านะครับผมแล้วก็อีกปืนหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำนะก็คือปืนลูกซองควงนะครับตัวนี้เลยขนาดคนที่เติมเนี่ยมี
Okay. Okay.
skin ปืนเยอะแยะมากมายเนี่ยเขายังเลือกใช้กันเลยนะครับสำหรับลูกซองควงที่ไม่มี skin ปืนนะฮะลูกซองควงเนี่ยมันก็โกงนะครับผมนะแต่ว่าเกมนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็น เอ็ม พี ไฟว์ แล้วกันนะครับ เกมเพิ่งแจกมาก็เอาใจสายฟรีหน่อยนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับสไตล์การเล่นเนาะทุกคนเนาะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็มาหาคนกันต่อนะครับที่เมืองบิมาสกิเอาเราด้านหน้ามีคน ดึงหัวไปเรียบร้อยน็อกไปหนึ่งนะครับ อืมน็อกไปอีกหนึ่งนะครับผมมาอีกหนึ่งฮะขี่มอไซค์มาเอามาแล้ว ซ้ำไปก่อนดึงหัวไปเอาเข้าหัวดอกหนึ่งอืมยิงตัวก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผม เอาละด้านหน้าวิ่งมาอีก ดึงไปเอาโดนหัว ยังไงเจ็บหนัก เจ็บหนักนะ เอาระเบิดไปกิน เอาระเบิดไปกิน บึมไหมบึมเรียบร้อยนะครับผมโอเคการสู้แบบสายฟรีนะทุกคนเราต้องมีที่กำบังนะครับอยู่รอบข้างเรานะทุกคนนะเราต้องรู้จัก
Okay.
step การจุกนะครับเข้าออกตอนที่ยืนวัดกับศัตรูเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปยืนแลกกับศัตรูเลยเราอาจจะเสียเปรียบนะครับเพราะว่า skin ปืนเราเสียเปรียบนะทุกคนแต่ว่า เอ็ม พี ไฟว์ ตัวนี้นะครับไม่เสียเปรียบแน่นอนฮะใครรับทันเนี่ยถือว่าดวงดีมากๆเลยนะครับ skin ดีมากนะตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับสายฟรีนะใครที่ไม่เคยเติมเลยเนี่ยไม่เคยเติมแม้แต่บาทเดียวนะครับก็สามารถใช้ skin ปืนแล้วก็ผสมผสาน skill ตัวละครแบบผมได้นะครับโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็มาหาคนกันต่อวีโดนแล้วจากป้อมนะฮะวิด้านหน้ามีอีกเดี๋ยวนะขอหลบก่อนนะครับแบบนี้เนี่ยเราไม่ควรจอดนะเราต้องหาตำแหน่งที่ดีนะครับเพื่อการเล่นนะเพื่อที่จะยิงต่อสู้กับศัตรูนะครับโอเคตรงนี้น่าจะเล่นได้นะครับเรามีตัววิ่งในท่อฮะ
Okay.
ยิงไป สับยิงไปเรียบร้อยนะครับ มีอีกฮะท่านผู้ชมฮะผมเห็นสามตัวนะครับไม่ใช่แค่ตัวเดียว เอานั่นไงในบ้าน นั่งรอเลย มาดิ เอาออกแล้วอือหือหัวไม่แตกเดี๋ยวนะขอป้องกันก่อนนะครับ เห็นท่าไม่ดีนะครับเราเข้าที่ป้องกันไว้ก่อนเลยนะถ้าเราไปยืนวัดเราอาจจะเสียเปรียบนะครับเสียเปรียบมากๆเลยแหละเพราะว่า skin ปืนเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โอเคฮะเราต้องยึดจุด position ที่ได้เปรียบนะครับตอนนี้เรามีศัตรูยิงล่อเราอยู่นะครับเป็นปืนลูกซอง เราไม่ขึ้นไปชาร์จหรอกเพราะว่าปืนตัวนี้เนี่ยปืน เอ็ม พี ไฟว์ ตัวนี้นะครับก็สู้ในระยะใกล้มากๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมนะ โอเคสู้ลูกซองไม่ได้นะครับ เรามีตัววิ่งด้านหลังฮะท่านผู้ชมฮะอยู่บนหอนาฬิกานะครับ ต้องหาวิธีการจัดการเขาแล้วล่ะตอนนี้เอาด้านขวามี หัวแตกโดนหัวอ่าเรียบร้อยนะครับแตกไป ยังมีตัวอีกนะครับผม อยู่ด้านบนนะครับมันยิงกับใครอยู่ไม่รู้นะ โอเคฮะเข้าบ้านก่อนอุ้ยนี่ไงโอ้โห ดึงหัวไปเรียบร้อยหัวแตกนะครับผมระยะใกล้ เอ็ม พี ไฟว์ ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะบอกเลย เรายังมีตัวยิงกันนะครับแต่ว่าเราต้องหาพื้นที่ที่ได้เปรียบอยู่ก่อนนะครับวงบีบมาด้านล่างนะฮะตอนนี้ อุ้ยมีเสียงฟันด้านขวาด้านซ้ายเอานั่นไง ดึงหัวเอาติดหัวดอกหนึ่งชาร์จเลย ตั้งไอ้วอลไป เอ็ม พี ไฟว์ มาฮะ อืมน็อกไปนะครับผม โอเคซ้ำไปเลย เพื่อนมันยังมีนะครับมันยังล้มอยู่นะแต่ว่าเพื่อนมันไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้ ปล่อยมันตายไปโอเคอุ้ยนั่นไง หัวแตกอุ้ยไม่ตายเฉยเลย เฮ้ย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 โปรบะนี่ เอาน้ำไม้ไปกิน ไม่โดนอีก วงมาแล้วฮะ ต้องเข้าวงก่อนนะครับตอนนี้ วงจะบีบไปทางไหน โอ้โห อยู่บีบใกล้ๆนะครับ ตอนนี้เหลือห้าคนสุดท้ายนะครับผม เอาเสียชีวิตอีกสอง เหลือสามแล้วฮะ เอามันยิงอยู่ด้านขวามือ อยู่ตรงไหนวะป้อมหรือเปล่า เอานั่นไงหลังต้นไม้ครับผู้ชม หัวแตกดีแบบนี้เรียบร้อยนะครับ โอเค เหลือหนึ่งคนสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้นะ เราก็ฆ่ามาได้สิบสามคนแล้วนะครับ วินังไงผมเห็นแล้ว ผมเห็นหัวเหมือนอยู่ตรงต้นไม้นะ ใช่หรือเปล่า ออกมาดีหัวแตกอะออกมา ตั้งหัวก่อน นั่นแน่ ออกมายิงด้วยนะฮะ เดี๋ยวเอาระเบิดไปกิน เอาไปอีกลูกนึง ออกมา ไม่ออกฮะ มันไม่ยอมออกนะครับผม ถ้าออกมานี่หัวแตกเลยนะ เอ็ม พี ไฟว์ ดึงหัว เอ็ม พี ไฟว์ ดึงหัว เห็นไหมฮะ ดึงหัวง่ายด้วยนะครับ ปืน เอ็ม พี ไฟว์ นะ ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ สำหรับสายฟรีนะ สกาเกมเมอร์ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ มีความแม่นยำแล้วก็ยิงแรงมากๆนะครับผมนะ skill แล้วก็ skin ปืนเนี่ยสามารถใช้ตามผมได้เลยนะครับผม ส่วน เอ เค เนี่ยรู้สึกว่าเกมยังไม่แจกนะครับ skin ปืน เอ เค นะ ก็ไม่ต้องใช้ skin ก็ได้นะครับ สำหรับสายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม วันนี้ผมก็มาเล่นให้ดูนะครับ สำหรับสายฟรีนะทุกคน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อยากดูคลิปอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้เลยนะฮะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับผมนะ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย